วันนี้ลุงอ้วนพามาเที่ยวบางแสนโตชินนะมาเดินถ่ายรูปบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันสวยเขาจัดร้านจัดพื้นที่ได้สวยงามมากจุดถ่ายรูปมุมถ่ายรูปสวยๆสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกับได้อยู่ญี่ปุ่นเลยอลองมาเที่ยวดูใกล้กับหาดบางแสนบรรยากาศญี่ปุ่นเลยจุดถ่ายรูปมุมถ่ายรูปถ่ายตรงไหนก็สวยสไตล์ญี่ปุ่นเลยมีจำลองสถานีรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นด้วยจุดนี้ถ่ายรูปก็สวยแปลกตาดีใครที่ยังไม่เคยมาก็ลองแวะมาดูถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยมีที่กินข้าวด้วยจะซื้อไปนั่งกินก็ได้หรือจะเข้าไปกินในร้านของเขาเลยก็ได้เดินเที่ยวเหนื่อยก็มากินอาหารที่ร้านญี่ปุ่นดู
อืม
นี่เลย
อืมเพิ่งมา
อ่ะ จานใหญ่ๆซุปมิโซะ โอ้โห โอ้โหสลัด อาหารน่ากินมาก